สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เชฟปอดกับบรรยากาศยามเช้าครับ หลังจากที่เมื่อวานฝนได้ตก มาครับ วันนี้ก็มีหมอกขึ้น เป็นความงดงาม ของธรรมชาตินะครับ มองไม่เห็น หมอกสุดยอดมาก สวยงามมาก ไม่ต้อง ไปถึง ภาคเหนือก็มีให้ชมกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆกับอากาศที่สดชื่น กับบ้านสวนส.สำราญดีนะครับ วันนี้ อากาศสดใสของวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ เรามา ให้ชมให้ดู อากาศ ดีๆหลังจากที่ร้อนจัดมานาน ครับ วันนี้ พามาชม นี่คือแปลง ตัวนี้คือแปลงสาธิตนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไร เราจะใช้ปุ๋ยต้นทิพย์ กันทั้งระบบนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะเริ่มเป็นปีแรก ครับ จะเป็นแปลงสาธิตนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ก็จะมารอ ชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ <coughs> ซึ่งปีนี้เราจะไม่ใช้เคมี ครับ และนี่ครับ มาดู ปุ๋ย มาดูต้นไม้ของเราครับ หลังจากที่ฝนได้ตกลงมา ก็มีความเขียว ขึ้นแล้วครับ เพราะ ปุ๋ยที่หว่านไว้ก็เริ่มละลายเริ่ม ได้ใช้งานแล้วครับ สวยมากครับ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวาน น้ำขังในประมาณชั่วโมงเดียวครับแห้งหมดแล้วครับ เพราะร้อนมากครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายวัน เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ครับ มองเห็นไหมครับ มีคนลุกมาทำสวนทำไร่ ตั้งแต่เช้าเลยครับ ครับนี่ครับคือวิถีบ้านๆนะครับ ที่ เรา ได้พบเห็นกันอยู่ เป็นประจำนะครับบรรยากาศ บ้านๆของเรา ตื่นเช้าครับ ความสุข เล็กๆน้อยๆ ของชนบทครับ ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ กับบรรยากาศที่ สดใส มองเห็นแค่ประมาณระยะ100 เมตรนะครับโอ้โห ก็ฝากไปถึงผู้ที่ สัญจร ก็ โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ อยากให้ชม ภูมิทัศน์ สภาพอากาศ ยามเช้า อยากให้ท่าน ได้รู้จัก ได้รู้ว่า อากาศ ของเราเป็นยังไงครับ ครับเป็นวันที่สดชื่นนะครับวันนี้ บรรยากาศดีมาก ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ